เศรษฐกิจและTHANTALKยังคงเกาะติดอย่างต่อเนื่องนะคะถึงเงินปริศนา 5 แสนล้านที่ไหลเข้ามาในประเทศไทยโดยที่หาที่มาที่ไปยังไม่ได้เมื่อวานนี้ค่ะทางนายกรัฐมนตรีและทีมครม.เศรษฐกิจได้มีการประสานและจัดตั้งทีมเฉพาะกิจขึ้นมานะคะเพื่อ
ครับ
ไปหาเส้นทางการเงินที่มาที่ไปของเงินก้อนนี้ให้ได้ซึ่งจะมีทั้งแบงก์ชาติมีทั้งกลต.แล้วก็มีปปง.ด้วย
อืม
ทำงานประสานมือร่วมกันเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปสอบทานความคืบหน้าและกระบวนการในการทำงานค่ะกับทางด้านของท่านวิทยานีติธรรมผู้ช่วยเลขาธิการปปง.และโฆษกประจำสำนักงานปปง.ตอนนี้อยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณนันคุณเจมี่ครับ
ค่ะเบื้องต้นค่ะตอนนี้ได้มีการประสานมาในการฟอร์มทีมเฉพาะกิจในการตรวจสอบเงินปริศนา5
ครับ
แสนล้านตรงนี้แล้วหรือยังคะ
ครับก็เหมือนที่คุณนันได้เกริ่นมาเมื่อสักครู่นะครับเมื่อวานเนี่ย ก็ทราบว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็มีการสายตรงมาที่ท่านเลขาธิการปปงนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ ทุกภาคส่วนให้ความสำคัญให้ความสนใจนะในส่วนปปงเองเราก็ เตรียมความพร้อมในส่วนของเราไว้อยู่แล้วครับ
ค่ะนั่นหมายความว่ามีการประสานแล้วแบบสายตรงเลย
ครับ สายตรงเข้ามาเลยนะครับทีนี้คำถามต่อมาของประชาชนก็คืออยากรู้ว่าเมื่อประสานกันแล้วองค์กรนี้ดูเหมือนจะต้องทำงานร่วมกันระหว่างปปง.กับแบงก์ชาติกลไกในการทำงานร่วมกันจะทำงานอย่างไรแล้วก็จะมีมาตรการในการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับในเบื้องต้น
ครับ กลไกอย่างแรกครับ สำนักงานปปงกับธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเรามี MOU กันมานานตามสมควรแล้วนะครับ ก็คือว่าถ้าทางธปท.พบ
อืม
ธุรกรรม ที่มีเหตุอันควรสงสัยเนี่ยก็สามารถส่งเรื่องให้ปปงดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินได้ นะครับเราให้ฟังเป็นภาพใหญ่นิดนึงก่อนครับว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยท่านจะเห็นภาพใหญ่ นะของเงินของประเทศทั้งหมด แต่ว่าปปงเนี่ยเราจะเห็นเฉพาะในส่วนที่กฎหมายกำหนดให้เราเห็น นะก็คือกรณีเงินสด ที่มีการทำเงินสดธุรกรรมเงินสดตั้งแต่2ล้านบาทขึ้นไปนะครับธุรกรรมทรัพย์สินที่เป็นการโอนเงินตั้งแต่700,000ธุรกรรมสินทรัพย์ดิจิทัลตั้งแต่2ล้านคือเราจะไม่เห็นภาพใหญ่นะซึ่งตรงส่วนนี้ก็มีความสำคัญว่าถ้าทางธนาคารแห่งประเทศไทยมีความสงสัยตรงส่วนไหนเป็นสำคัญเนี่ยก็ต้องส่งให้ปปงเพื่อดำเนินการต่อไปนะครับทีนี้อย่างที่เป็นข่าวครับ ทางสื่อใช้คำว่าเงินเทา นะใช้คำว่าเงินเทาไอ้คำว่าเงินเทาในบริบทของปปงเนี่ยมันต้องเป็นเงินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดมูลฐาน หรือความผิดอาญาบางประเภท นะครับเช่นยาเสพติดฉ้อโกงประชาชนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในเรื่องเหล่านี้ปปงเองเราก็มีความจำเป็น ที่ต้องมีการประสานงานกับหน่วยบังคับใช้กฎหมายในส่วนที่บังคับโทษในทางอาญาเช่นสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษนะหรือหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องเพื่อจะได้มีการเชื่อมข้อมูลเหล่านี้เพื่อนำไปสู่การดำเนินการตามกฎหมายปปง.ให้มีผลในส่วนของการดำเนินการการทรัพย์สินตามกฎหมายต่อไปครับ
ครับ
นั่นหมายความว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือทางแบงก์ชาติที่เขาเห็นตัวเลขมาและ NEO เนี่ยนะคะหรือว่าค่าความคลาดเคลื่อนที่มันเกิดขึ้นมาจากเงินไหลเข้าประเทศพอเอาบัญชีมากระทบกันแล้วมันคลาดเคลื่อนอยู่ตรงเนี้ยก่อนหน้านั้นเช่นปี 2567 แบงก์ชาติได้มีการประสานตรงมาที่ปปง.ก่อนไหมคะว่าเอ๊ะมันมีเส้นทางการเงินผิดปกติแบบนี้ไม่ทราบที่มาที่ไปเคยมีการประสานมาไหมคะ
เรากับแบงก์ชาติเราทำงานกันค่อนข้างใกล้ชิดครับ ผ่านรูปแบบของกรรมการหรืออนุกรรมการหลายคณะ นะครับ
ครับ
ซึ่งตรงส่วนนี้อย่างที่บอกว่า 2-3 ปีย้อนหลังเนี่ยมันมีธุรกรรมบางอย่าง ที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดมูลฐานหรือ กรณีธุรกรรมที่เกิดจากบริเวณรอบบ้านของประเทศไทยเนี่ยที่เราต้องมีการเฝ้าระวังในเรื่องเหล่านี้
ค่ะ
เมื่อมีประเด็นสำคัญที่เรามีความจำเป็นต้องได้ข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยปปง.เองก็ดีเนี่ยก็มีการประสานสอบถามไปตลอด หรือในขณะเดียวกันธนาคารแห่งประเทศไทยเองนะครับก็จะมีการประสานส่งข้อมูลที่เป็นนัยยะสำคัญเพื่อให้ปปง.ตรวจสอบเป็นระยะระยะ ทำมาด้วยกันโดยตลอดครับ
เนี่ยครับ
แล้วจากการทำด้วยกันมาโดยตลอดเนี่ยนะคะ
นี่แหละ
พอจะทราบร่องรอยได้แล้วกี่เปอร์เซ็นต์คะหรือว่าพอจะทราบได้บ้างหรือไม่ว่าเงินนี้มันคือเงินอะไรที่มันคลาดเคลื่อนแบบนี้ค่ะ
ครับ อย่างที่เรียนครับอย่างที่ตามเป็นข่าวเลยฮะบอกว่าเป็นเงินไหลเข้าใช่ไหมฮะเป็นเงินเข้ามานะครับ
ครับ
ประเด็นสำคัญคือถ้ามันเป็นกรณีการกระทำความผิดมูลฐานในประเทศไอ้แบบเนี้ย มันสามารถดำเนินการได้ค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะครับแต่ในกรณีที่เป็นเงินไหลเนี่ยมันมีความจำเป็นสำคัญเหมือนกันครับว่าต้นทางของเงินที่ไหลเข้ามาเนี่ย มันมาจากอะไรใช่ไหมฮะมันเกิดส่วนใหญ่ถ้าอย่างเงี้ยมันจะเกิดขึ้นนอกประเทศหรือถ้านอกประเทศเนี่ยถ้าเป็นประเทศที่มีความเข้มข้น
ค่ะ
ที่เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบเรื่องการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินที่มีมาตรฐานไอ้แบบนี้ปปง.เราสามารถประสานงานผ่านช่องทางความร่วมมือระหว่างประเทศที่เรามีได้อยู่แล้วตามสมควรนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมาจากต้นทางของประเทศ ที่ไม่มีความเข้มข้นเพียงพออันนี้ก็จะเป็นความยากขึ้นมาอีกลำดับหนึ่งอันนี้กรณีแรก
ครับ
หรือกรณีที่สองถ้ามันเป็นกรณีที่เกิดจากธุรกรรมที่เกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลหรือคริปโตเคอเรนซีอันเนี้ยก็มีความยากเพราะเราเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าคริปโตเนี่ย มันเป็นประเภทของนิรนาม ไร้ร่องรอยข้ามแดนง่าย
ครับ
นะดังนั้นถ้า บอกว่าเป็นเงินเข้าอันนี้มันก็ต้องมีความจำเป็นเป็นสำคัญที่ต้องมีการประสานความร่วมมือระหว่างประเทศที่ต้องมีการพูดคุยกันนะครับถ้าประเทศที่เรามีความสัมพันธ์กันดีไอ้อย่างเงี้ยมันก็ยังง่ายในการตรวจสอบแต่ถ้ายังมีช่องตามสมควรอันนี้มันก็จะทวีความยาก เข้าไปนะแต่ มันสามารถดำเนินการได้ครับแต่อย่างที่บอกว่าถ้าตรงส่วนไหนถ้ามันยังมีข้อพร่องอยู่เนี่ยอันนี้อาจจะต้องใช้เวลาตามสมควรในการดำเนินการครับ
ครับอย่างเมื่อสักครู่นี้บอกว่าเวลามีเคสที่เข้ามาทางปปงเนี่ยคือทางด้านแบงก์ชาติเขาก็จะแจ้งเข้ามาว่าถ้ามีการเปลี่ยนผ่านสินทรัพย์มูลค่าเกินเท่าไหร่ถึงจะส่งเรื่องเข้ามาให้ปปงตรวจสอบอย่างปีที่แล้วมีเคสแบบนี้มากน้อยแค่ไหนที่ทางด้านแบงก์ชาติส่งข้อมูลมาแล้วก็ถ้าเป็นกรณีของต่างชาติเคสแบบนี้จะไม่ถูกส่งเข้ามาไหมครับถ้ามูลค่ามันเกินหรือว่าต้องไปตรวจสอบเองในเบื้องต้นก่อนนะครับ
ผมอธิบายอีกนิดนึงฮะ การรายงานธุรกรรมเนี่ยไม่ได้ ธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ได้รายงานธุรกรรมที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่โดยตรงนะครับคนที่ผู้ที่มีหน้าที่ในการรายงานธุรกรรม เอาเรื่องที่เป็นข่าว ก็แล้วกันฮะตามกฎหมายปปงเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีธนาคารพาณิชย์
ครับ
นะครับบริษัทหลักทรัพย์ บริษัทสินทรัพย์ดิจิทัล ร้านค้าทองคำอัญมณีมีค่า นะหลักๆก็เป็นการรายงานธุรกรรมเงินสดคือเอาเงินสดๆมาซื้อตั้งแต่2 ล้านบาทขึ้นไป
10 ธุรกรรมถูกต้องไหมคะ10ธุรกรรมตามกฎหมายปปง
นะครับ ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ธุรกรรมที่เป็นการโอนเงินนะครับผ่านระบบตั้งแต่700,000หรือธุรกรรมที่มีเหตุผลสงสัยเนี้ยมันเป็นการรายงานตามระบบตามกฎหมายปปงที่จะมากันมาตลอดอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ส่วนกรณีของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นกรณีที่ท่านดูภาพรวมของเงินทั้งระบบของประเทศใช่ไหมครับถ้าท่านเห็นว่าตรงส่วนไหนมันมีความน่าสงสัยหรือท่านสามารถสโคปเจาะเข้ามาได้เพื่อให้ปปงมีความง่ายในการดำเนินการเนี่ยท่านก็จะมีการรายงานเข้ามาครับอันนี้
ค่ะ
process ก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับ
ขออนุญาตเรียนถามท่านวิทยาแบบตรงๆเลยนะคะ5 แสนล้านนี้ที่ไม่ทราบที่มาและปรากฏเป็นข่าวอันนี้เฉพาะของปี67เนี่ย พอฟอร์มทีม Dream Team นี้ขึ้นมาแล้วจะสามารถเฉลยได้ทั้งหมด5 แสนล้านไหมคะว่าที่มาที่ไปมันมาจากไหนหรือบางส่วนต้องยอมรับว่าอาจจะหาที่มาที่ไปไม่ได้จริงๆ
ก็อย่างที่เรียนครับว่า เรื่องนี้จะต้องมีการตรวจสอบพิสูจน์ทราบกันตามสมควรนะด้วยความที่ว่าปัจจุบันเนี่ยการทำธุรกรรม มันมีหลายประเภทมีความหลากหลายโดยเฉพาะสินทรัพย์ดิจิตอลเหมือนที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับตรงส่วนนี้ก็ต้องเรียนตรงๆครับว่ามันยากในการพิสูจน์จริงๆนะครับแต่ผมก็เชื่อครับว่าเมื่อมีการตั้งชุดพิเศษเข้ามาตรงส่วนนี้แล้วเนี่ยมันน่าจะคลี่คลายในส่วนที่เป็นสาระสำคัญ ให้ประชาชนได้ทราบได้ครับ
ด้วยความเคารพนะคะ ในส่วนของการประสานงานกันของ Dream Team นี้เนี่ยมีแบงก์ชาติ มีกลต.แล้วก็มีปปง.เข้ามาด้วย ปปง.เนี่ยแน่นอนว่ามันต้องเกิดการกระทำความผิดหรือว่าเป็นธุรกรรมที่มีความผิดปกติก็จะเป็นอำนาจปปง.แต่บางส่วนพูดถึงการป้องกันก่อนที่จะเกิดการทำธุรกรรม ผิดกฎหมายหรือผิดปกติ ตั้งแต่กระบวนการของธนาคาร หรือแม้กระทั่งการอนุญาตหรือปราบปรามบริษัทคริปโตเถื่อนที่มีอยู่ในประเทศไทย ในส่วนนี้ค่ะเดี๋ยว Dream Team นี้จะมีการบูรณาการหรือปรับปรุงอุดรูรั่วช่องโหว่ตรงไหนร่วมกันไหมคะเพื่อที่จะได้ช่วยกันสอดส่องให้รัดกุมยิ่งขึ้นเนี่ยค่ะ
แน่นอนครับเพราะตอนนี้เรามีความห่วงในเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับหรือกรณีของบริษัทที่ไม่ได้รับอนุญาตนะมันยังมีความพร่องในเรื่องกฎหมายอยู่ นะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยเราเองกับกลตเนี่ยเอาเรื่องของมาตรการป้องกันก่อนนะครับในส่วนของกฎหมายเนี่ยที่เราต้องการมากำกับ
ค่ะ
บริษัทที่ไม่ได้รับอนุญาต ในกรณีเนี้ยอย่างล่าสุดที่เรามีการแก้ไขพระราชกำหนดป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยนะครับ ซึ่งทางกรรมการเองก็มองว่า เกรงเรื่องยาแรง นะครับเกรงเรื่องยาแรงมันจะเหมือนคล้ายๆระงับการทำธุรกรรมที่เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้จำได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ซึ่งเขาก็มองว่าในเรื่องของธุรกรรมสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมันยัง มีความยากว่าเอ๊ะ เราสามารถยืนยันได้ไหมว่า 100% เนี่ยมันเป็นธุรกรรมที่เป็นเทาเนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์ นะถ้าเป็นออกกฎหมายให้เป็นยาแรงมาแล้วเนี่ยมันจะไปกระทบคนที่สุจริตไหมนะอันก็เป็นความยากอีกครับในการที่จะมาตรวจสอบนะครับดังนั้นอย่างที่ท่านถามเมื่อสักครู่ครับอันนี้มันมีความจำเป็นฮะประเด็นนี้จะต้องหยิบยกมาเป็นเรื่องสาระสำคัญที่ต้องมาเร่งรัดดำเนินการโดยเฉพาะการหาบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้เทคโนโลยีมันไปไกลแล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับหน่วยงานที่อ้างมาเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยก็ดีกลตก็ดีปปงเองก็ดีเนี่ย ก็ยังมีหน่วยที่เกี่ยวข้องในเรื่องเหล่านี้เนื่องจากว่า ตามสื่อที่บอกเป็นทุนเทาเนี่ยหลักๆที่ต้องมีคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องมีแน่นอน
ครับ
นะครับเพื่อที่ต้องมาดูในเรื่องของการกระทำผิดอาญาที่คาดว่าน่าจะเป็นสารตั้งต้นในเรื่องของธุรกรรมดังกล่าว นะครับแม้กระทั่งสำนักงานอัยการสูงสุดในฐานะผู้ประสานงานกลางในกรณีที่มีความจำเป็นจะต้องมีการประสานความร่วมมือระหว่างประเทศครับเรื่องนี้อย่างที่บอกครับมีความยากตามสมควรแล้วก็ มีความเกี่ยวข้องกับอีกหลายหน่วยงานที่ต้องคุยกันในการดำเนินการในเรื่องนี้ครับ
ครับ
นั่นหมายความว่าเงินสีเทาถ้าไหลเข้าประเทศแล้วไม่มีการสะกิดบอกปปง.โดยหน่วยงานต้นทาง มันก็อาจจะลอดสายตาปปง.ไปได้แบบนั้นไหมคะ
ถูกต้องครับเพราะอย่างที่บอกครับว่าธุรกรรมที่ปปงรับมาแล้วจะ ดำเนินการได้ทันทีเราเรียกว่าธุรกรรมที่มีเหตุอันควรสงสัย ถามว่าธุรกรรมที่มีเหตุสงสัยนี่คืออะไรก็คือธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดมูลฐาน อย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ถ้าเป็นกรณีในประเทศเนี่ยเรามีข้อมูลจากตำรวจเราส่งบุคคลต้องสงสัยเนี่ยให้กับธนาคารหรือผู้ที่ไม่ได้ในการรายงานเนี่ยถ้าบุคคลเหล่านี้มาทำธุรกรรมตั้งแต่บาทเดียวธนาคารหรือผู้ที่มีหน้าที่ในการรายงานก็รายงานปปง.มาอยู่แล้วนะครับแต่ในทางกลับกันถ้าเป็นธุรกรรมที่มีต้นทางจากต่างประเทศมันจะมีความยาก เพราะไม่มีคนบอกธนาคารมาตั้งแต่แรกว่าธุรกรรมเนี่ยมันเกี่ยวกับในกในขอที่ไปเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดมูลฐานหรือเปล่าในทางกลับกันถ้าเป็นต้นทางจากประเทศที่มีคุณภาพที่เกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินไอ้ธุรกรรมเหล่านี้จะถูกบ่งชี้มาตั้งแต่ต้นทางเลยนะครับแต่ขณะเดียวกันถ้ามาจากประเทศที่ตรงส่วนนี้หย่อนยานไปอย่างเงี้ยอันนี้มันจะมีความยากลำบากเขาเพิ่มขึ้นไปอีกครับ
เบื้องต้นคุณวิทยาพอจะมีไอเดียไหมครับในการบูรณาการร่วมกันในการจัดการเรื่องของธุรกรรมที่เข้ามาจากต่างประเทศเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเงินเทาส่วนใหญ่บางทีมันไหลเข้ามาจากต่างประเทศและในรูปแบบของคริปโตเคอเรนซีบ้างหรือว่าเงินที่เข้ามาจากต่างประเทศบ้างครับไอเดียในการจัดการเรื่องนี้ควรจะเป็นอย่างไรในมุมมองของปปง.ครับ
เหมือนที่เรียนครับว่าตั้งแต่เป็นข่าวแต่ปลายอาทิตย์ที่แล้วอ่ะเราเตรียมความพร้อมไว้แล้วนะครับแต่ต้องกราบเรียนด้วยความเคารพจริงๆว่าบางเรื่องเนี่ยเราต้องขอความชัดเจนนิดนึงก่อนนะเพราะเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ปปง.ไม่ได้ทำได้โดยหน่วยงานเดียว นะครับหรือการขายไอเดียไปก่อนนะตอนนี้เดี๋ยวจะมีประเด็นขึ้นมาซะเปล่าๆแล้วก็อย่างที่บอกอ่ะมันก็เป็นเหมือนช่องทางทางหนึ่งที่คนที่ จะกระทำความผิดก็จะใช้ในการหลีกเลี่ยงนะครับแต่ตอนนี้เรามีไอเดียตามสมควรที่จะต้องมีการแชร์กันนะไม่ได้คือเราไม่ได้รอรัฐบาลที่จะต้องทำงานเต็มรูปนะครับตอนนี้เรามีการประสานทางข้างกันอยู่ไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะทำงานกันแทบไม่ได้มี ไม่ได้หยุดเมื่อสักครู่ก็ยังมีการประชุมและเย็นนี้ต้องมีการประชุมต่อในเรื่องเหล่านี้ก็ขออนุญาตให้เกิดความชัดเจนตามสมมตินิดนึงแล้วก็เราทุกหน่วยงานที่ผมเอ่ยเมื่อสักครู่นี้ก็จะต้องแถลงพร้อมกันครับเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นต่อประชาชนครับ
คุณวิทยาคะ มีทางไหมคะที่จะทำให้บริษัทคริปโตเถื่อนหมดไปอะค่ะแล้วต้องเป็นหน้าที่ของใครเป็นเจ้าภาพในเรื่องนี้คะ
หลักการพระราชกำหนด สินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยทางกลต.ท่านเป็นคนดูแลอยู่ นะครับท่านเป็นคนดูแลอยู่ในเชิงของกฎหมาย นะครับอย่างที่บอกครับ อย่างที่บอกว่าสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมันเป็นอะไรที่ worldwide ทั่วโลกไปหมดเลย นะครับแม้กระทั่งคืออย่างที่บอกไงว่าถ้าเป็นบริษัทภายใต้การกำกับเนี่ยเราไม่ห่วงเลย
ค่ะ ค่ะเพราะต้องรายงาน
เราแค่ต้องไปเข้มงวด ในการกำกับแต่พอมันนอก
ครับ
เถื่อน
กฎหมายเนี่ยไอเนี่ยแหละ
ไม่รายงาน
มันจะต้องคุยกันอีกหลายขั้นตอนโดยเฉพาะต้องมีคนที่มีความเชี่ยวชาญหรือมีความรู้ในเรื่องนี้จริงๆเนี่ยมาช่วยเรานะในตัวบุคลากรทางรัฐก็ต้องเรียนตรงๆครับว่าไม่มีแรงดึงดูดเพียงพอนะที่จะนำคนที่มีความรู้จริงๆเนี่ยมาช่วยเรา
อืม
นะครับเพราะว่า คนเหล่านี้ค่อนข้างจะมีความขาดแคลนแล้วก็ ถ้าเขาอยู่กับภาคเอกชนเนี่ยเขามีค่าตอบแทนที่สูงกว่าภาครัฐค่อนข้างจะเยอะครับ
อืมครับบุคลากร
อันนี้โจทย์ใหญ่เลยนะคะเพราะว่าต้องเอาคนเก่งมาวางระบบ
เออ
ใช่ครับ
ป้องกันและปราบปรามแต่ตอนนี้เนี่ยบุคลากรของหน่วยงานรัฐที่ต้องมาสกัดโจรเนี่ย ไม่เก่งไปกว่าโจรพูดง่ายๆแบบนี้ได้ไหมคะเนี่ย
อันนี้ฟันธงอย่างนี้ได้ครับ
อ๋อ
นะครับก็เป็นการบ้านที่ทางด้านของหน่วยเฉพาะกิจตรงนี้จะต้องทำงานกันต่อครับเดี๋ยวให้ฝากทิ้งท้ายแล้วกันคุณวิทยาครับว่าเดี๋ยวไทม์ไลน์ต่อจากนี้หน่วยเฉพาะกิจจะเริ่มทำงานอย่างไรหรือว่าเริ่มไปแล้วอย่างไรบ้างและในช่วงเวลาสักกี่เดือนต่อจากนี้เราถึงจะเริ่มเห็นความชัดเจนในเรื่องของการไขปริศนาเงินก้อนนี้ครับ
ค่ะ ทำงานเป็น
ครับตอนนี้เราเริ่มทำงานกันแล้วนะครับ เราเริ่มทำงานกันแล้วก็คือแต่ละหน่วยเนี่ยตอนนี้พยายามจัดเตรียม <coughs> ข้อมูลในส่วนที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานตัวเอง นะครับ <coughs> แล้วก็มีบางประเด็นที่จะต้องมีการประสานขอข้อมูลนะฮะดังนั้นเมื่อมีความชัดเจนมีการตรงนี้ผมว่าเราก็พร้อมที่จะทำงานแล้วก็หาข้อสรุปในส่วนที่เป็นสาระสำคัญเริ่มต้นที่เพื่อจะได้ดำเนินการให้เกิดความชัดเจนต่อไปด้วยครับ
นะครับ
ก็เดี๋ยวติดตามกันนะคะคงจะได้เห็นความคืบหน้าแต่ก็ยอมรับว่ามันมีความยากอยู่เพราะมันมีเชิง
ปีนี้
physical ด้วย hand to hand ทำให้เส้นทางมันขาดหายไปถูกต้องไหมคะ
ต้องครับ อันนั้นแหละครับเมื่อสักครู่ผมขอแก้ข่าวนิดเดียวครับว่าบุคลากรภาครัฐที่
ค่ะ
คือคนเก่งก็ยังมีนะฮะแต่ว่าน้อย ก็ยังน้อยอยู่นิดหนึ่งเดี๋ยวจะหาว่าผมมองว่าบุคลากรภาครัฐที่ทำเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ไม่เก่งไม่ใช่ครับครับ
น้อยน้อย
แต่เราต้องเสริมทัพเพิ่มแหละต้องเสริมทัพ
เก่งแต่ยังมีน้อยเกิน
ครับผมไม่เพียงพอครับ
เพิ่มนะครับถึงแม้เราจะมีคนที่มีฝีมือแต่ไม่เพียงพอต่อการ จัดการหน้างานที่เกิดขึ้น
เอ๊ะขอนิดนึงคุณวิทยาค่ะและถ้าต้องไปจุดตั้งต้นที่การแก้กฎหมายเนี่ยมันจะใช้เวลานานไหมคะหรือว่ามันจะมีทางลัดอะไรที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการแก้กฎหมายเพราะมันใช้เวลานานบางที คือประเทศไทยบอกว่าจะทำอะไรต้องแก้กฎหมายก่อน
กฎหมาย ครับกฎหมายเนี่ยถ้าจะทำก็คือตัวจะต้องเป็นพระราชกำหนดครับ
จะได้ทันเวลา
แต่ทีนี้อย่างที่ผมเรียนว่าความยากตัวนี้มันเพิ่มมาเนื่องจากว่า 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเราเจอเรื่องระงับธุรกรรมจำได้ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
บุคคลที่2ที่3เนี่ยไอ้นี่แหละเราจะมีความเหนื่อยในการยากต่อคนที่มีอำนาจในการออกกฎหมายว่าไอ้มาตรการที่คุณทำเนี่ยคุณทำเพื่อตอบคุณใช้ยาแรง ใช่ไหมฮะกับเรื่องเฉพาะหน้าคุณไปคิดวิเคราะห์รอบด้านหรือยังว่ามันจะไปกระทบกับคนที่สุจริตไหมอันนี้ก็เรากำลังทำการบ้านอยู่ครับ
ครับ
จะมีความยากเพิ่มเข้าไปอีกในการออกกฎหมายฮะนอกจากการบังคับใช้กฎหมายหรือการปฏิบัติเพื่อจัดการกับเรื่องนี้ครับ
ก็เป็นความยากนะคะให้กำลังใจกับ
ทีมงานนะครับทีมเฉพาะกิจทีมนี้
ทีมงานทั้งหมดนะคะทุกหน่วยงานองค์กรที่เกี่ยวข้องในการสกัดเงินเทาไม่ให้ไหลเข้าประเทศไทยขอบคุณคุณวิทยาด้วยนะคะสำหรับเวลามาพูดคุยกันในTHANTALKวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับขอบพระคุณทั้งสองท่านมากครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับก็เป็นความยากของทีมเฉพาะกิจทีมนี้ที่จะ
ก็